มรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ มีลักษณะที่แสดงถึงเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของผู้คนและชุมชน รวมทั้งความมั่งคั่งของมนุษยชาติทั้งมวล จึงจำเป็นต้องมีการสงวนรักษาความหลากหลายทางวัฒนธรรมไว้ ตามปฏิญญาสากลของยูเนสโก เรื่องความหลากหลายทางวัฒนธรรม มรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ทำให้เกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของและความต่อเนื่อง จึงควรได้รับการพิจารณาว่า เป็นบ่อเกิดของการสร้างสรรค์ และการสร้างผลงานทางวัฒนธรรม ควรคำนึงถึงการเชื่อมโยงอย่างมีความเกี่ยวข้อง ระหว่างมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องได้ และมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ รวมถึงการคุ้มครองและการถ่ายทอดมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ขึ้นอยู่กับเจตนารมณ์และวิธีการที่จะมีประสิทธิภาพของผู้กระทำที่เกี่ยวข้องกับมรดกนั้นๆ รัฐบาลมีหน้าที่ที่จะกำหนดมาตรการให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมแบบประชาธิปไตย ความเปราะบางอย่างยิ่งของมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ซึ่งถูกคุกคามจากความสูญหายหรือเปลี่ยนแปรไป อันเป็นผลจากความขัดแย้ง ความไม่อดกลั้น และการทำเป็นเรื่องการค้าจนเกินไป มีผลให้รัฐบาลจำเป็นต้องมีวิธีปฏิบัติที่เป็นที่ยอมรับในเรื่องนี้ เพื่อหาการปฏิสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิดด้วย วัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรได้เห็นความสำคัญของมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ในชุมชนเขาทอง ซึ่งเป็นกลุ่มประชาชนที่อพยพมาจากชุมชนเขาทอง ตำบลเขาทอง อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ เข้ามาสู่กำแพงเพชรเมื่อ สี่สิบ ปีที่ผ่านมา และศิลปินได้นำวัฒนธรรมเข้ามาสู่กำแพงเพชร ด้วยอันเป็นวัฒนธรรมแท้ๆอันบริสุทธิ์ที่สมควรได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างที่สุด ชุมชนเขาทอง ภายใต้การนำของนางนามเผือกคล้าย และนายชดเผือกคล้าย มีการแสดงที่สมควรได้รับการสืบทอดไว้ สาม เรื่อง คือ การรำชี้บท การเต้นกำรำเคียว และกลองยาวเขาทอง มีลีลาและเสน่ห์ในการแสดงอย่างหาตัวจับได้ยากยิ่ง การถ่ายทอดมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของชาวเขาทองในครั้งนี้ นับว่าสำคัญอย่างยิ่ง ต้องขอบคุณสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร สภาวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร ที่เห็นความสำคัญของมรดกชิ้นสำคัญนี้ ได้บันทึกเรื่องราวและรายละเอียดไว้เพื่อชนรุ่นหลังต่อไป
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมที่เคารพครับ วันนี้เรามาอยู่ที่วัดไตรตรึงสารามนะครับ บ้านปากดง เรามาทำโครงการสำคัญโครงการหนึ่งนะครับ ซึ่งขณะนี้เราอยู่กับเจ้าของโครงการนะฮะเจ้าของโครงการคือคุณเตือนใจถมอินทร์สวัสดีครับคุณเตือนใจครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
โครงการที่เรามาทำวันนี้ชื่อโครงการอะไรและสำคัญยังไงครับ
วันนี้เป็นโครงการ จัดทำบัญชีทะเบียนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ซึ่งเป็นโครงการสำคัญที่ทางสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติได้เล็งเห็นความสำคัญของภูมิปัญญาไทยของเรานะคะ โดย วิธีการจัดจัดทำโครงการนี้จะจะมีอยู่สี่ สี่สาขาด้วยกันที่ที่เราจะจัดเก็บ ในวันนี้เราก็จะมาจัดเก็บเกี่ยวกับเรื่องสาขาศิลปะการแสดงพื้นบ้านของบ้านเขาทองที่ ตำบลไตรตรึงจังหวัดอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ในคุณเตือนใจฮะในสี่อย่างเนี่ยนะครับนอกจากการแสดงชุดนี้การแสดงแล้วเนี่ยมันมีอีกสามอย่างที่เราจะต้องทำต่อไปที่จับวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้เดี๋ยวผู้ฟังไม่เข้าใจว่าวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ต้องถาม คุณ จันทราคุณนันทกุลว่าวัฒนธรรมจับต้องไม่ได้มันหมายความว่าไงครับ
วัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ก็คือวัฒนธรรมที่ที่อย่างเช่นมุกปาฐะ
ครับ
เป็นความเชื่อนิทานเพลงพื้นบ้านต่างๆเหล่านี้นะคะและการละเล่นพื้นบ้านนะคะที่ที่ที่มันกำลังจะสูญหายไปแล้วก็เราก็จะเก็บรวบรวมเป็นองค์ความรู้นะคะค่ะ
เดี๋ยวก็จะมอบให้สองสาวนะฮะคือสาวนุ้ยปัทมา
พร
ปัทมาพรบุญพดุงชัยกับสาวจันทราคุณนันทกุลนะครับไปพูดคุยกับศิลปินพื้นบ้านเขาทองครับเป็นยังไงนะครับโปรดติดตามชมเลยครับ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาพบกับกลุ่มชุมชนเขาทองนะคะตำบลไตรตึงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรได้ดำเนินการจัดเก็บข้อมูลภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นที่จับต้องไม่ได้นะคะซึ่งขณะนี้เรามาอยู่กับชุมชนเขาทอง ศิลปะการแสดงพื้นบ้านลำโทนนะคะความเป็นมาเป็นยังไงคะน้องนุ้ยน้องนุ้ย
อ่ารบกวนเดี๋ยวเราต้องรบกวนถามป้าคุณป้านะคะชื่อคุณป้านามใช่ไหมคะนามสกุลอะไร
ป้านามเปลือกคล้ายค่ะ
ค่ะเราจะรบกวนคุณป้านามช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะว่าความเป็นมาของเอ่อบ้านเขาทองเนี่ยเป็นยังไงคะมาจากอพยพมาจากที่ไหนกัน
อพยพมาจาก ตำบลเขาทองอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ค่ะ อ๋อแล้วก็ได้ชื่อเขาทองมาจากที่นู่นเลยใช่ไหมคะเป็นเป็นเป็นกลุ่มเขาทองที่ที่อยู่ที่หมู่แปดบ้านปากดง
ค่ะค่ะ
บ้านปัก
นะคะคุณ
จ้ะ
ดง
จันทราค่ะค่ะ
ค่ะค่ะหมู่ที่แปดบ้านปักดงตำบลไตตึงเนาะ
ค่ะตำบลไตรตึง
ค่ะ
เราเราเปลี่ยนชื่อไหมคะป้านามว่าเป็นชื่อกลุ่มนู้นกลุ่มนี้เราไม่ใช่ไม่เปลี่ยนเลยเป็นชื่อกลุ่มนี้เลยใช่ไหมคะป้านาม
ค่ะ
จ้ะไม่ได้เปลี่ยนจ้ะ
อ๋อมาจากมาจากย้ายมาจากจังหวัดอะไรนะคะ
อ่าอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์
นครสวรรค์
อ๋อท่านผู้ชมคะนอกจากทางกลุ่มชุมชนเขาทองจะอพยพย้ายถิ่นมาจากอำเภอเมืองอำเภอพยุหคีรีนะ
จ้ะ
ค่ะ
คะจังหวัดนครสวรรค์
จ้ะ
ค่ะ
แล้ว ท่านภูมิปัญญาเหล่านี้ยังนำศิลปะการแสดงพื้นบ้านมาแสดงด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
จ้ะ
เอ๊ะน้องนุ้ยเรามีการแสดงอะไรบ้างนะที่ที่เราชมกันไปเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้เป็นเป็นรำโทนค่ะรำโทน
อ๋อป้านามมีอะไรบ้างคะ
มีอะไรบ้างคะอ่าเมื่อสักครู่นุ้ยเห็นมีมีรำโทนแล้วก็มีมีร้องเพลงให้เราฟังหลายหลายเพลงเลย
ก็ลำโทนแล้วก็มีลำเกลียว
ลำเคียว
รำเคียว
จ้ะ
ลำลำ
แต่วันนี้ไม่ได้มาเล่น
อ๋อแต่วันนี้ไม่
จ้ะวันนี้ลำโทน
อ๋อลำโทนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว สมาชิกที่นั่งอยู่มีมีมีทั้งหมดกี่คนแล้วคะ
ทั้งหมดยี่สิบคนค่ะ
อ๋อยี่สิบ
ยี่สิบ
จ้ะ
คน
รำเป็นได้ยังไงคะเรียนรู้จากจากที่ไหนคะ
ก็ ก็เขาคนรุ่นหลังๆก็ตามคนรุ่นก่อนๆนะนะผู้พวกผู้ใหญ่เขา
ค่ะ
เล่นกันก็จำเขามามาลำ
อ๋อคือเรียนรู้จากการที่ดูดูผู้ใหญ่เขาทำแล้วก็แล้วก็จำไว้แล้วก็ทำตาม
จ้า อ่า จ้า
ถือว่าเก่งนะคะพี่พี่จันทราว่าไม่มีไม่มีตำราไม่มีคุณครูสอน
อืม <laughs> เขาเรียกลักษณะครูพักรักจำอะนะฮะนะ
ค่ะค่ะ
นอกจากที่เราจะดูแล้วเนี่ยแสดงว่าทุกคนนี่มีใจรัก
จ้า
นะฮะเนาะประนามเนาะ
จ้า จ้ารัก
มีใจรักที่จะที่จะสืบทอด
จ้า
ค่ะ
สืบทอดศิลปะการแสดงเพลงเพลงลำโทนนะคะมีลำโทน
อ่า เว จ้าลำโทนเวลามาก็เอาเพลงมาด้วยเวลาที่นี่เขามีงานวัดอะไรก็จะร่วมช่วยเขา
โอ
ช่วยงานวัดทุกครั้งที่เขาขอร้องมา
้ งาน งานวัดก็คือวัดไตรตึงสาราม
จ้า จ้า
ซึ่งซึ่งโดยคนพื้นนี้เราจะเรียกวัดไตรตึงหรือวัดอะไรนะคะ
วัดปักดง
วัดปักดง
วัดปากดง
วัดปากดง
เนาะว่าถ้าถ้าบอกว่าวัดปักดงปุ๊บเนี่ยจะมีคน
ค่ะ
คนรู้จักเยอะนะคะ
ค่ะ
ที่นี่มีงานประจำปีด้วยใช่ไหมคะคุณป้า
มีจะมีทุกปีเลยแล้วก็เขาขอร้องไปก็จะช่วยเขาตลอด
เอา
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
ค่ะ
แล้ว ป้านามมีความรู้สึกอย่างไรคะที่ที่เอ่อ มีส่วนร่วมในเรื่องของการถ่ายทอดศิลปะการแสดงลำโทน
อ๋อรู้สึกดีใจมากค่ะที่มีเด็กรุ่นหลังเขา มาเรียนรู้มาเห็นมาเขาก็ชอบแล้วเขาก็สนใจแล้วเขาก็เป็น
อ๋อคือมีมีเด็กนักเรียนมามาเรียนด้วยใช่ไหมคะ
จ้า จ้ามีเด็กอ่ามีเด็กมาเรียนจ้ะ
ป้าได้ไปถ่ายทอดให้กับเด็กนักเรียนที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ
เด็กนักเรียนนครไตตึงแล้วก็โรงเรียนบ้านธรรมโรง
โอ้ นี่ลองลองมาคุณลุงข้างๆนะคะคุณลุงข้างๆคน
ค่ะ
ครับครับ
คุณลุงคุณลุงชื่ออะไรนะคะคุณลุง
ชื่อนายชดเผือกคล้ายครับเผือกคล้าย
คุณลุงชดเผือกคล้าย
ครับ
เอ๊ะนามสกุลคล้ายๆป้านามเลยนะคะ
นะ
เนาะ
เป็นญาติกัน
ก็เอาผมไปใช้ครับ
อ๋อ
เอาผมไม่ใช่เนี่ย
อ๋อเอาลุงชดมาใช้นะคะ
ครับ ครับครับครับ
ลุงชดมีส่วนร่วมในเรื่องของการแสดงลำโทนอะไรบ้างคะเนี่ย
อันนี้ก็ผมก็
ตีกลอง
เราก็ตีกลองมัน
ช่วย
ลำมนาเนี่ยแล้วก็กลองยาวไปรัวหัดเด็ก
ขาด
โอ
ขาดขาดเขาไม่ได้ถ้าลำโทนแล้วต้องกลองหนึ่งเลย
้ ต้อง ต้องต้องต้อง
อ่าต้องหนึ่งเลย
ต้องแล้วลุงชดนี่คนอื่นตีได้ไหมคะเนี่ย
ค่ะ
ก็ตีได้แต่ไม่ไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยฟังจังหวะร้องเพลง
อ๋อแล้วลุงชดได้ถ่ายทอดเรื่องการตีกลองลำมนาให้กับใครบ้างคะ
มีครับโรงเรียนนครใจตึงผมก็สอนเด็กนักเรียน
ไปสอนเขาเอาไปสอน
ก็ธรรมโลงนี่ก็ผมก็สอนเขา
อ๋อ ตีตีตีก็
กองยาวลำมนาทุกอย่างสองอย่าง
อ่า อ่า
อ๋อแล้วเด็กตีได้ไหมคะ
ได้ครับเก่งแล้วครับ
อ๋อยังเก่งอยู่นะ
เก่งแล้ว ครับ
ตีได้แล้ว
อย่างนี้คุณลุงต้องภูมิใจมากๆเลยใช่ไหมคะอ่า
ครับผมภูมิใจจังเลยครับผมดีใจด้วยครับ
ตอนนี้
การ
อ๋อ
มีมีลูกศิษย์ลูกหาหลายคนเลยเนาะ
สอนเด็กเด็กเขาสนใจด้วยครับ
อ่า
อ๋อเด็กสนใจ
เด็กสนใจเขาสนใจมาก
อ๋อค่ะ
อืมอืม
เขานับถือผมจังอะ ไหนครับอาจารย์อาจารย์ว่าอยู่นะ
เออ เออคุณลุงมีความรู้สึกยังไงฮะที่เด็กเรียกว่าอาจารย์
ครับดีใจครับโอ้โหดีใจมากเลยครับ
เออ
ดีใจนะคะ
ดีใจนะฮะเออ
ครับดีใจ
เออ
เพราะเพราะนั้นศิลปะการแสดงพื้นบ้านลำโทนนี่ก็คงจะไม่สูญหายนะน้อง
มาก
จ้าจ้า
น้องนุ้ยเนาะน้อง
ใช่ค่ะ
จ้า
นุ้ย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เนาะอ่ะนอกจากนี้แล้วป้านามได้ได้ได้ถ่ายทอดกับเด็กที่อยู่ในโรงเรียนในเขตอำเภอเมืองแล้วป้านามได้ไปแสดงที่วัดวัดไตรตึงสารามไปแสดงที่อื่นอีกไหมคะ
ไปค่ะอย่างก็ทางจังหวัดเขาติดต่อมาก็ไปทุกครั้งเลย
โอ้จังหวัดนี้ที่ไหนคะจังหวัดนี่คือหน่วยงาน
ค่ะงาน งานจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ป้าพอจำ
หน่วยงานคือ
งาน
ได้ไหมคะว่าป้าไปงานไหนมาบ้างแล้ว
งานงานมรดกโลกก็ไป
ค่ะ
อืม
แล้วก็งานสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือก็ไป
มหกรรมวัฒนธรรมภาคเหนือ
เออใช่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
นะฮะมหกรรมวัฒนธรรมภาคเหนือซึ่ง